สั่นไหม
ไม่ทัน
มันตีนอ่ะเอาเราหมวดนี้ด้วยเด้อ
ทัน
เรากดอีกสิบน เอาหมวดนี้ล่ะ
อันนี้เหมือนรถเกี่ยวเลยเนี่ย
เอออันนี้เหมือนรถเกี่ยว ถ้าหกอ่ะเลขหกเหมือนรถเกี่ยว
เครื่อง รถเกี่ยวเครื่องมันไม่ดิ้นที่ไหนมันเป็นกับปั๊มมันทำมานี่ครับอันนี้ดันไปเนี่ย
สั่นแรงไหม
มันไม่ได้สั่นเพราะอันนี้ที่ไหนมันเป็นเพราะปั๊มมันไปสั่น
อ่า
ตอนรถเกียร์มันครึ่ง
อ่า อ่า
เดี๋ยวมันมันนี่มันอันนี้แบบธรรมดาเวลามันเป็นแบบ
แล้วแต่เราจะเอา
เราคนธรรมดากันนะ
กลับไปจนจนเจอเลขศูนย์อ่ะอันนี้ C แล้วใช่ไหม C แล้วก็ E มีศูนย์ปิดแล้ว
มา
ใช่ศูนย์คือคือเราปิดปิดปิดหมดในการเดินโฮ
แล้วก็กดตั้งอยู่
อ่าแล้วก็หมวดต่อไปตัว
ตัว
P เราไม่เอา
ตัวพี่เรื่องอะไร
อ่าตัว F F เรานี่คือวิ่ง เนี่ย F เราเดินไปดูข้างหลังเลยครับอันนี้หมวดเอ่อวิ่งนะครับ หลังดูข้างหลังดู ต่อไปจะเป็นหมวดปิดวัด เราเราต้องลองดูว่าเราขับเข้าด่านได้ไหมถ้าเราขับเข้าด่านแล้วคือเดี๋ยวพันสายพระเทพก่อนดับเครื่องก่อนดีกว่าลำดับแรกเดี๋ยวไปไปเลย ไปเลยมันก็ไม่มีปัญหา
ไม่ถ้าต่อสูตรเลยเมื่อกี้ควันดำหายควันขาวเทศแล้วเดียว
นี่
ចាំទៅពុកអស់ទឹក
โม จะตึกเพอะเตะนะเอาจัดเกียบเตะไหม
ទៅប្រទឹក
เนื้อนี่เฮ้ยยัวนุ่สายหดมาดีกว่ามั้งเก็บสายหด
มัดให้เนี่ยปลักได้เกิดเสียบเนี่ยได้เกิดมันเสาแนว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเอาเดี๋ยวผมจะเอาพลาสติกพันตรงนี้เลย เก็บให้หมดเลย อย่าให้มันดิ้นออก เกิดแน่นอนเกลื่อนเนาะ แน่นอนเกลื่อนใด
อืม
อืม แกไม่ชอบยืดบอกไปหน้าดิ
ถ้าติดเขามากมันขับ
มีตู้นอกด้วยป่ะรถคันนี้
เอาออกมาแล้วยังไม่ได้ใส่ครับ
นู่น
สิบห้านิ้วยังมีอยู่
แล้วออกทำไม
ยังไม่ได้ยกใส่เลย
อ้าก็ทำให้แล้ว
ลงเดี๋ยวลงยังไม่เต็ม ใช่ไปลองรถเลยหมดน้ำมันอยู่เลยเติมแบบ
เติมปั๊มกราวมัน
ให้แต่มันครับ เราก็ขับ ถ้าสเต็ปห้ามันจวดว่าเลขศูนย์บอกสเต็ปเท่าไหร่ยี่สิบสองบอก
อ๋อ ก็แล้วแต่เราจะเอาอันนี้คืออาอัตโนมัติ
โมอัตโนมัติ
เพราะถ้าเลขศูนย์อัตโนมัติบอก
ใช่
ตัวโอ
ใช่
หน้ามันสูงเลย
อะไรห้า ห้าก็ปิดควันเลยแล้ว เอาอย่างสมมติ สมมติที่เรา เราขับไปปุ๊บ อ่ะ มันเคยคูแม่น่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็กดหนึ่ง E สองเจือนมาวะสเน่ ตัวบาน ตัวบานเอง
สบาย
ตัวบานนะ
ไปจะเริ่ม
ไม่ก็ก็รู้อยู่เอาลอง turn เกียร์ดูดิ ลอง turn เกียร์ดูเพราะว่าเรามันมันเหยียบได้สามสิบ แต่เราก็ไหลได้เอาเราลองไหลดูดิลองไหลดูเอานี้ผมกดปิดปิดให้ เออ อ่า ไปได้เอาลองลองใส่เกียร์บ้างแล้วลองเบิ้ลดูทีนี้ เบิ้ล สุดเลย สุดเลย
ได้แค่ยี่สิบห้า
ยกไปในพ่อ เพราะ เพราะยึงเบอร์เอเบอร์โอยพาวิเตียงอ่าอันนี้พอยึงลงรถแม่น่ะพอพอตัวยึงก็กดติดหนึ่ง S H เราไม่เอา G เราไม่เอาเราเอา F พอถึง F เราจอดเลยอ่ะเจ็ดมาสิเนี่ย
เอฟ
บาร์วะกดวะสิเนี่ย
บอกติดเลย เอฟนี่โหมดไอ้โหมดธรรมดา
โหมดวิ่งธรรมดาปกติ ก็คือ A F แล้วก็มันเป็นตัว A F เสร็จมันจะดีดตัว A ของมันเอง ตัววะเจนตัววะสิเนี่ย สรู้เลยสิเนี่ย ใช่ไหมใช้ได้แล้ว
แต่ไม่มันแข็งไม่เกือบหกสิบนะเก้าสิบ จี พี เอส รอเลย
คือมือกระโตก แต่เบรกละ มือกระโตก โอ้ แน่นอนเหรอ
เตาของรถอุบล จำละจำละ
อันนี้ก็ วาง วางเครื่องได้เกือบสองปีแล้วสองปีไปเนาะ สองปีแล้ว เออเป็นแต่ก่อนเป็น หก เอ็ม เจ็ดสิบ แล้วก็แปลง แปลงเครื่องใหม่เป็น เอ่อ เค สิบสาม
อันนี้ยังกับคลิปอยู่งี้ป่ะครับ
มันก็กระพริบอยู่อย่างนั้นแหละของมันนั่นแหละ
ไอ้ที่เรากดสเต็ปหนึ่งสองสามสี่ห้านั้นอีกอย่างหนึ่งบ่หรือว่าตัวเดียวกัน
ใช่
ลองกดคันเร่งให้มาไวดู ให้มันมาเร็ว
ตัวนี้อัตโนมัติ
ไม่ลองกดให้มันพุ่งมาดิแบบ
พุ่งก็นู่นเลยสิบสี่
ลองกดดูก่อน
สิบ
ลองกดออกตัวก่อน แล้วสตุกให้ได้
อ่ะ สมมติเราอยากจะเปลี่ยนเนาะ กดข้างบนเลยกดข้างบนนะ หนึ่ง
ว่า รอยากให้สตุกหน่อย
มัน
มันจวดมาเร็ว ลองกดขึ้นเขาดูทีนี้แล้วทีนี้ <laughs> เงินกี่คำทำไมเงินกี่จับซับ มาละจริงตัวมันต้นตู้ ลองกดเพิ่มอีกนะเดี๋ยว
นี่เท่าไหร่
เนี่ยเรามองเลยนะ
ที่สิบ
ก็ไม่ค่อยควันนะ
ก็รถมันลอยลำแล้วไง
เอ๊ะยังเรามองวิ่งนะ
แต่ถ้าเราวิ่งงานวิ่ง เอ ไอ ดีกว่า เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันเราด้วยถามว่ามันเหลือไหมมันเหลือเยอะ
เอ ไอ นะ
เอ ไอ อ่ะคือระบบอัตโนมัติไงสั่งอัตโนมัติ
เรากดกระแทกมันก็ควัน
ใช่
รถธรรมดาก็
ก็คือระบบอัตโนมัติไง เอ ไอ ไง
นี่สุดมา
ฮะ
เอ ไอ เท่าไหร่
อันนี้ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่อันนี้สุดเลยเอาดิลองเหยียบดูว่ะพุ่งดูว่ะ
เดี๋ยวสตุกไม่คันเร่งมันมาเร็วมันสัมผัสได้เร็ว
อ่า พอกดศูนย์ปุ๊บปิด
เดิม
เดิมๆอันนี้ลองเหยียบเดิมๆนี่ศูนย์
มันมาช้าหน่อย
อันนี้เดิมๆคือไม่มีกล่องอ่ะพูดง่ายๆคือไม่มีกล่อง อ่าต่อไปเรากด เอ ไอ อ่ะเห็นไหม
ก็
เอ ไอ
อ่า เอ ไอ ก็คือเห็นไหมเมื่อกี้ผมผมกดศูนย์ไงแต่ขาแกยังอยู่เหมือนเดิมพอกด เอ ไอ ปุ๊บมันพุ่งดึงเลย อ่า
คันเร่งมันจะเร็วกว่าเดิมครับสบายแต่เราบอกว่าใส่ตัวนี้
อ่า
ไม่ เร่งให้แต่มันมาเร็วเราก็ขับ
อันนี้เราก็ดัดแปลงจากปลั๊กห้าขานะครับแล้วก็เอามา ตัดต่อนะครับตัดต่อ เพราะว่าเป็นเครื่องคอมมันเร็ว เตรเปลี่ยนตัวไปบ้านเฮ้ยจะได้เตรเป็น
เดี๋ยวตัดปีนโคตรมวย
เตรเป็นสลิกเตียเลยอีกปด
มันร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
มันมันเจ็ดเดียว เซนติ
ไอ้เกียร์นิดเดียวเนาะไอ้คันเร่งแต่นิดเดียว
ก็ใช่ไง
ถ้าสนด้วย
ทำถึง
เบาแล้วลองเพลงหน้านะ
รถเบรก
จัดหน้าลงเลยเปล่า
เรียบร้อย ตามท้ายไปเลย งอนจังรถสิบล้อเลยไหมรถทัวร์
เท่ากันเลย
ดันเร็งๆอ่ะ
เบรกไฟฟ้าช่วยละ
เมื่อวานน่ะ
ฮะ
เมื่อวานนั่นเลย
ได้
นะครับช่างเอี๋ยวขับไม่เป็นแต่เครื่องบินไหนขับไม่เป็นแต่เรือดำน้ำพายุ
ก็สุด
เพราะว่าไม่มีเครื่องให้ขับ
นี่เราก็ ลองรถครับลองรถ กี่ปีแล้วผมตั้งแต่ อยู่น้ำเฮงอ่ะ
รถเลย
รถทัวร์ไงสแกนเนียไงหนึ่งสองสี่ไง
อันไหน
สีชมพูไง ก็คันสีชมพูรถอยู่นางรอง
เก่งเนี่ยมองหน้าเลยเรามีอะไรมานะ
โอ้ไม่ได้บีบหรอก
ผมทักทายรถเพื่อนผมก็สวนไป แต่คุณ
ก็แต่ก่อนขับ ดูตัว
เกียร์เจ็ดดึงถอยหลัง
เนี่ยถ้าเรามีบูธอ่ะ
ได้ดูว่า
จะได้ดูด้วย
รถทัวร์คันนี้มันขับสูงมันดูมันช้าได้เนี่ยคันที่คันอื่นมันที่ขับต่ำเร็ว
ใช่
เหยียบคันนี้คันหลังวิ่งไม่ทันหรอก
จะเบรกมันยังดึงดึง
เบรกไม่ค่อยอยู่
พูดง่ายๆคือเราเตะเบรกแล้วกดคันเร่งอ่ะ ขึ้นเลยอ่ะตามตีน
นั่นแหละปกติเคยช้าได้เลย
เออ
พี่เคยขับรถก็บอกไม่เอา
ครับคันอื่นเออว่าจะขึ้น
คันอื่นกว่าจะขึ้นนะชะลอตัวทำแบบนั้นเลยพี่
อันนี้ไปแบบ ถ้าระดับนี้ก็อยู่ประมาณ
รถกระบะ
ยี่สิบอ่ะ ร้อยยี่อ่ะ
ร้อยยี่ร้อยสาม รถกระบะร้อยสี่สิบอ่ะ
นี่ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็ เหลือเก็บงานนะครับเก็บงาน ก็นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อระบบเสร็จเรียบร้อยก็เป็น ปลั๊ก ปลั๊กธรรมดานะครับเป็นเป็นปลั๊กธรรมดานะครับ เป็นปลั๊กธรรมดา แต่ว่า เราดัดแปลงเอากล่องไฟไฟฟ้านะครับรุ่น เอ่อ รุ่นตัวนี้ผมใช้เป็นรุ่นเก่าเนาะ ใช้เป็นรุ่นเก่าอยู่นี่ครับ เอ ไอ เอ่อ เอ็ม ซี ยู นะครับ Max นะครับ ก็ ใช้ได้ครับนี่ก็จะเป็นโหมดธรรมดาเนาะ เบิ้ล ดูรอบนะครับ ดูรอบครับ ดูวัดรอบครับตีไปประมาณ โอ้โห แล้วก็ถ้าเราจะปิด นะครับปิดควันนะครับดูนะครับผมเร่งสุดเลยสุดเลยนะนี่ ได้แค่นี้ครับ นี่ดัดแปลงนะครับดัดแปลง อ่าต่อไปก็เราก็จะเป็นโหมด เดินหอบก็มีทำได้ นะครับหอบอ่าลองหอบนะครับ นี่ครับหอบเฮดเราก็กด เลื่อนข้างบน นะครับ อ่าห้าเอาห้าแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ นี่ครับ ทำงานแล้วครับ หก โรตารี่ครับ แต่เสียงก็อาจจะไม่ได้ยินอยู่ด้านหลัง เนี่ย แปด เก้า นี่ก็หอบก็ดูรอบเอาครับ แล้วแต่เราจะเอา แล้วเราก็จะปิดโหมดเหมือนเดิมนี่ก็ปิดแล้วเรียบร้อย
ต้นหอบรอบๆมันมันลงลงขึ้นลงขึ้นลงนะ
ใช่ใช่ขึ้นลงขึ้นลง ตามอันนั้นมัน อันนี้ก็ เอ ไอ ครับเหมือนเดิมครับ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากมาย พอใจยังครับ สุดยอด การันตีโดย
ช่างเอี๋ยว
<laughs> สองปีแล้วจะไม่ใช้งาน
รามอะไรยำรสเด็ด
เครื่องเครื่องนี้สองปีแล้วใช้ปกติ เขาบอกว่า
ไม่ปกติแต่คนขับ
ไม่ใช่ใช่วอลโว่นี่บอก
ขึ้นเขาดี
วอลโว่คนที่ขับวอลโว่เขาบอกว่าไงคนขับวอลโว่
เพราะว่าใส่เครื่องอะไรมา
รอด้วยวะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดยอด